ครับ ฮอดแล้วทุเรียนเรา สั่งทางเน็ต เอ่อ สิเอามา เป็นกล้าทุเรียนบ้านนะครับ ส่งมาฮอดเมื่อวานนี่ครับ ผมบ่อยู่บ้าน ผมไปเฮ็ดงานพอเลยแกะเบิ่ง สภาพใบก็ ดีนะครับ ยังดีอยู่ เขียวสด ส่งประมาณ สามมื้อครับ เดี๋ยวเราสิมาออกแล้วเบิ่งว่าต้นมันเป็นจั่งใด นี่ครับ แกะกล่องออกมาละ ต้นละสิบห้าบาท สั่งมาสิบห้าต้นครับ เป็น บานก็ นี่ครับ เราสิเลือกเอา ต้นใหญ่ๆไปเสไปเสริมขาก่อนครับต้นใหญ่ๆที่มันยาวๆเอาไป เสริมเลยครับต้นน้อยก็เลี้ยงไว้ก่อน ก็ อยู่ใน มาตรฐานอยู่ครับ ในมาตรฐาน พอใจอยู่ บ่เสียหาย แต่จะมีอันหากมันค่อนๆอยู่สองต้นเนี่ยครับ ธรรมดาเนาะเราส่งไกลเราบ่ได้ไปซื้ออยู่แล้ว สั่งจาก Facebook ในกลุ่มนะครับ ต้นละสิบห้าบาท รวมค่าส่งแล้ว ต้นละสามสิบ สามสิบกว่าบาทครับสามสิบสามบาทครับ เดี๋ยวไปอันนี้อาศัยเสริมขาครับ ครับ ก็สิลองเสียบยอดไว้จักต้นสองต้นครับมันสิติดบ่เป็นได โอเคครับขอบคุณครับ